สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะครับสำหรับช่องส่องหวยนี่ก็จะมีนะฮะข้อมูลที่คำนวณ หลากหลายนะครับทั้ง2ตัว3ตัว สำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะมาดูชุด ล่างนะชุดล่างเม็ดเดียวเลยครับชุดเดียวเลยนะครับ ดูสิว่า เดินดีมา 2-3 งวดนี้ก็มาลุ้นกันครับงวดนี้จะมาหรือไม่มากันนะครับเด็ดแค่ไหนไปตามดูกันที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันนะครับสำหรับชุด2ตัวนะฮะ2ตัว2ตัวล่างด้วยนะฮะ2ตัวล่างเม็ดเดียวเลยครับ มาดูข้อมูลสูตรครับ ข้อมูลสูตร ชุดนี้ก็ยังยกให้เป็นสูตรใหม่นะฮะ สูตรใหม่ครับ ต้นฉบับนะ ใหม่ต้นฉบับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลัก10กันครับ ข้อมูลหลัก10อาจจะใช้เลข ร้อยบน ร้อยบนนะครับ ไปบวกกับ10บน แล้วก็ไปบวกกับ10หน้า ข้อ1แล้วก็บวกด้วยหน่วย หน้า ข้อ1ครับ สำหรับข้อมูลหลัก10เดี๋ยวมาดูกันข้อที่ข้อมูลหลักหน่วยกันครับ ข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ จะใช้เลขหลัก10บน10บน2ครั้งนะฮะ10บนบวกกัน2ครั้ง แล้วก็ไปบวกกับร้อยของเลขหน้า คอ1อันนี้ก็2ครั้งเหมือนกันนะฮะ มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันครับ คำนวณนี้ก่อนคำนวณก็ต้องไปเอาเลขที่เป็นผลการออกรางวัลนะครับ ของงวดที่เราต้องการจะหาเลยนะฮะ เราจะเริ่มจากงวดประจำวันที่16เดือน12เลยครับ เลขที่ออกก็คือ7 6 3 8 9 5 2ตัวอยู่ที่5 2นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 3 1นะฮะ ครั้งที่2 1 7 6ต่อมางวดที่2เดือน1นะฮะ8 3 7 7 0 6 2ตัวที่1 6นะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 9 4ครั้งที่2ก็3 4 7นะ งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่17เดือน1นะฮะ เลขที่ออกก็8 7 8 9 7 2 2ตัว0 2นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 2 9 9ครั้งที่2 8 1 5นะฮะ ต่อมาก็คืองวดประจำวันที่1เดือน2 1 7 4 6 2 9 2ตัวอยู่ที่4 8นะ3ตัวหน้าครั้งที่1 9 1 7นะ ครั้งที่2 1 9 5ครับ แล้วก็งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่16นะฮะ16เดือน2ครับคืองวดที่เราต้องการหาเนี่ยนะฮะจะมาตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูการคำนวณสูตรกันครับ ได้ครบแล้วก็มาดูคำนวณการสูตรอยู่ที่หลัก10นะฮะ ข้อมูลหลัก10จะใช้บวกหลักร้อยบนนะฮะบวกกับ10บนนะมาดูก่อนว่านะฮะร้อยบนนะครับตัวนี้นะฮะร้อยนะฮะ ร้อยบน10บน แล้วก็ไปบวกกับ10หน้าครั้งที่1 10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1เนี่ยนะฮะแล้วก็บักหลักหน่วยนะฮะ มีอยู่4หลักนี้นะครับที่จะใช้บวกกันนะครับเราก็จะบวกกันเลยนะครับ บวกกันเสร็จแล้วนะเราก็จะมาวางกันที่หลัก10นะฮะ คำนวณกันเลยนะครับ8บวกกับ9ได้17นะครับ17บวก3ได้20 20บวกกัน1ได้21นะวางที่1เลยครับ ได้มาแล้วนะฮะ ตัวหลังตัวเดียวนะครับวางที่1ตัวหลังตัวเดียวนะฮะ21นะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบผลการออกรางวัลของงวดประจำวันที่2เดือน1นะครับเลขท้าย3ตัวอยู่ที่706นะ2ตัวท้ายนะครับอยู่ที่16นะเราหา2ตัวท้ายอยู่นะครับหลัก10มันอยู่ที่1นะฮะนี่นะครับ เราหาได้ที่1นะครับ มันออกที่16นะฮะ เดี๋ยวมาดูงวดประจำวันที่17เดือน1ครับ สูตรไว้ดูนิดนึงนะฮะก็คือหลักร้อยนะฮะ แล้วก็หลัก10นะร้อยบน10บนแล้วก็10 3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ2ชุดนี้บวกกัน เสร็จแล้วก็จะวาง ข้อมูลที่ได้นะบวกที่ได้ก็คือหลัก10นะฮะ คำนวณเลยครับ7บวกกับ0ได้7นะครับ แล้วก็บวกกับ9ได้16นะฮะ16บวกกับ4ได้20ครับ20วางที่0ตัวหลังตัวเดียวนะครับ มันก็จะได้0นะฮะแล้วเราก็ไปตรวจสอบนะครับผลการออกรางวัลประจำวันที่17เดือน1นะฮะ งวดประจำวันที่17เดือน1นะครับเลขที่ออก3ตัวท้ายรางวัลที่1972นะครับเลขล่างอยู่ที่02นะครับเราหาได้ที่0นะครับหลัก10นะฮะมันจะเข้าที่0นี่นะครับ เดี๋ยวไปหางวดต่อไปกันเลยนะครับ งวดประจำวันที่1เดือน2นะครับเนี่ย1เดือน2นะครับเราจะหาจากข้อมูลของ17เดือน1นะฮะ หลักร้อยนะแล้วก็หลัก10บนนะแล้วก็หลัก10 3ตัวหน้านะฮะครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1เสร็จแล้วเราก็จะมา บวกกันครับบวกกันเสร็จแล้วก็วางที่หลัก10กันเลยนะครับ บวกกันเลยนะครับ9บวกกับ7ได้16นะฮะ16บวกกับ9ได้25 25บวกกับ9ได้34ครับวางที่4กันเลยนะฮะ นี่นะครับ34 4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูนะครับผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน2นะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1 6 2 9 2ตัวมันอยู่ที่48นะฮะ เราได้ตัวหลัก10นะครับได้ที่4นะ มันเข้าที่4นะครับ เดี๋ยวไปหาต่อกันเลยนะครับงวดประจำวันที่16เดือน2ครับ16กุมภาพันธ์นี่นะฮะ จากข้อมูลของ1เดือน2นี่นะฮะจากหลักร้อย หลักร้อยนะครับ แล้วก็หลัก10บนนะบวกกับหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ชุดนี้ บวกกันเสร็จแล้ววางที่หลัก10กันเลยนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะคำนวณเลยนะครับ6บวกกับ2ได้8ครับ8บวกกับ1ได้9 9บวกกับ7ได้16นะฮะ9บวกกับ1นะฮะ9บวกกับ7นะฮะได้16วางที่6เลยครับ เราก็จะได้นะฮะตัวเลขของงวดประจำวันที่16เดือน2นี่นะฮะ ก็คือ6ครับนะฮะตัวหลัก10นะครับ หลัก10คือ6นะฮะ หลัก10ล่างนะครับคือ6นะครับเดี๋ยวไปดู ข้อมูลหลักหน่วยกันบ้างนะครับหลัก10เราหาได้แล้วนะครับก็คือ6นะฮะของงวดประจำวันที่16เดือน2นี่นะฮะ16กุมภาพันธ์ครับเดี๋ยวมาหาหลักหน่วยกันครับหลักหน่วยในข้อมูลบอกว่า10บนบวกกัน2ครั้งนะฮะ10บน คือตัวไหนนะครับก็คือตัวนี้นะฮะ10ของรางวัลที่1เนี่ย10บน บวกกับร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ได้แค่นี้นะครับมันมีแค่2ตัวนี้บวกกันแต่มันบวกกัน2ครั้งเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็จะมาวางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับ ก่อนบวกนะครับตัวนี้ก็ทำให้จาก2ขีดขีดเดียวก่อนนะครับก็คือ9บวก9เป็น18นะวางที่8ครับ4บวก4ก็ได้8นะครับ มันก็จะเป็น8บวกกับ8ได้16วางที่6ตัวหลังตัวเดียวนะครับ มันก็จะได้ที่6นี่นะฮะ แล้วเราก็จะมาจับคู่ชุดนี้กันเลยนะครับเนี่ยได้ตัวเดียวนะครับ ชุดเดียวหางเดียวนี่ฮะเป็น16ครับ16นะครับเลขที่ออกอะไรนะครับรางวัลที่1ของงวดประจำวันที่2เดือน1นะครับรางวัลที่1นะครับ837706นะครับ2ตัวท้ายอยู่ที่16นะครับเลขที่หาได้นะครับก็คือ16ครับเราหาเลขล่างอยู่นะครับ มันเข้าตรงๆเลขล่างครับ นี่นะฮะ เลขล่างงวดแรกมาแล้วครับมาดูงวดที่2นะครับงวดประจำวันที่17เดือน1นะครับ จะมาตัวไหนเราจะหาจากข้อมูลของ2เดือน1นะฮะคือหลัก10บน2ครั้งแล้วก็หลัก135ครั้งที่1 2ครั้งครับบวกกันเลยครับชุดนี้บวกกันเสร็จแล้ววางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับ ก็คือ0บวกกับ0เนี่ยฮะทำเป็นหลักเดียวนี่ก็เป็น0ครับ6บวกกับ6ได้12วางที่2ครับมันก็จะได้0บวกกับ2ฮะ มันก็จะได้0บวกกับ2นะครับก็ได้2แล้วครับ2ก็วางที่2เลยนะครับเมื่อครบแล้วนะฮะเราก็จะมาจับคู่ชุดนี้นะครับ นะฮะการจับคู่ก็คือ02ครับ ชุดเดียวครับแล้วเราก็ไปตรวจสอบผลดูนะครับ การออกรางวัลงวดประจำวันที่17นะ17เดือน1นะครับเลขที่ออกก็คือ878972เลขล่างก็คือ02นะครับตัวนี้ครับ02ครับ เข้าตรงๆเลยครับเลขล่างนะนี่ฮะล่าง2งวดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูงวดต่อไปเลยครับงวดประจำวันที่1เดือน2นะครับเราจะหาจากข้อมูลของ17เดือน1นะครับ คือหลัก10บนแล้วก็135ครั้งที่1นะครับ2ครั้งนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราวางที่หลักหน่วยกันเลยนะครับ ก็จะก่อนบวกนะฮะ2ขีดก็เป็นขีดเดียวนี่ก็เป็น7บวก7ได้14วางที่4ครับ2บวก2ได้4ครับวางที่4นะครับก็จะเป็น4บวกกับ8นะฮะมันจะเหลือ2ตัวนี้บวกกันนะฮะ4บวกกับ4นะครับก็ได้จะกับ8วางที่8เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะจับคู่ชุดนี้กันเลยนะครับนะฮะ มาจับคู่กันดูนะครับเลขชุดนี้48ครับ ได้48แล้วเราก็จะไปตรวจสอบผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน2นะครับรางวัลที่1นะครับ174629 2ตัวอยู่ที่48ครับ48ครับตรงๆนะฮะ 48 เลขล่างครับนะล่าง3งวดติดๆเนี่ยก็คือเราหาเลขล่างกันอยู่นะฮะ มาดูว่างวดนี้นะครับประจำวันที่16เดือน2เนี่ยจะมาตัวไหนนะครับ จากสูตรนี้เลยครับลองไปดูนะสุดท้ายปลายทางของสูตรนี้งวดประจำวันที่16เดือน12จะมาตัวไหนนะฮะก็คือเลขหลัก10บน แล้วก็หลักหน่วยหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1นะฮะ2ครั้งด้วยกันนะครับบวกกันนะฮะ ระวางที่หลักหน่วยเลยนะครับชุดนี้นะครับ2บวก2ได้4ครับ9บวก9เป็น18วาง8ครับ มันก็จะได้4บวกกับ8นะฮะก็จะได้12วางที่2เลยครับ นี่นะฮะเมื่อได้ครบแล้วเราก็จะมาจับคู่ชุดนี้นะครับ10กับหน่วยได้แล้วก็จะเป็น6 2ครับ หางเดียว ตัวเดียวครับ เป็นไงฮะสำหรับสูตรนี้น่าสนใจแค่ไหนครับตัวเลขนะฮะ ออกมาแล้ว งวดประจำวันที่16นะฮะ16เดือน2นะครับ16เดือน2นี่ก็จะเป็น62ตัวเดียวหางเดียวนี่นะฮะ ลองไป คำนวณลองไป พิจารณากันดูนะครับนี่ฮะงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นะ16กุมภาพันธ์69ครับ ช่องส่อง หวย จัดให้ครับ16กุมภาพันธ์69 2ตัวล่างหางเดียวตัวเดียว ตามสูตรครับมาไม่มาลองพิจารณาเอานะฮะ ชอบก็ลองตามดูไม่แน่นะฮะท่านอาจจะได้รางวัลก็ได้นะครับ สำหรับแอดนี่ก็ชอบเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ ลองไปจับไว้สักใบสองใบนะครับสำหรับเลขล่างนะฮะ อาจจะพอได้ ทุนคืนหรือเปล่า <laughs> ถือว่าอย่างนั้นนะฮะลองดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่โชคที่ดวงของแต่ละท่านด้วยนะครับ พิจารณาให้ดีนะครับก่อนนำไปใช้นะครับก็ลงทุนกันพอสมควรนะครับอย่าให้ต้องเดือดร้อนนะฮะ เอาพอประมาณนะฮะ ก็ขอให้มานะครับขอให้เลขนี้เข้านะฮะ แต่ดูสูตรแล้วมันก็เนี่ยเพิ่งได้ เดินดีเหมือนกันนะฮะ ขอให้มาเป็นงวดต่อๆไปนะจะได้ ไป วางงวดต่อไปคือถ้าเกิดหวยเข้านี่นะฮะ เอาไปคำนวณกันได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้ก็แจกสูตรให้กันเลยนะครับเพราะสูตรทุกสูตรนี้ช่องส่องหวย ไม่หวงเลยครับจะเอาไปทำอะไรก็ได้เลยนะครับทุกอย่างเลยนะฮะ จัดไปเลยครับสำหรับสูตรนี้ตัวเดียวหางเดียว สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะกดติดตามก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ ติดตามดูชมกันต่อไปนะครับก็จะมีชุด3ตัวยังเหลือให้ดูอีกนะฮะแล้วก็จะมีชุดเน้นๆของ2ตัว จะมาบนหรือมาล่างก็ลองติดตามดูนะครับว่าจะเป็นสูตรของอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยเรงเฮงกันทุกท่านนะครับพบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ